วัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่202แล้วนะครับ เราเดินทางถึง202 EP แล้วครับพี่ๆวันนี้กลับมาเช่นเคยครับพี่ๆเรามีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด20รายการ สวยๆนั่นเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมจะสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ add เข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับรายการที่1จะเป็นองค์นี้เลยครับ นี่ครับเป็นยอดขุนพลครับองค์นี้เป็นพระยอดขุนพลเนื้อชินเลยครับองค์นี้ ครับเป็นยอดขุนพลเนื้อชินเลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับยอดขุนพลเนื้อชิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลยยอดขุนพลเนื้อชิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับยอดขุนพลเนื้อชิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยยอดขุนพลเนื้อชิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่1พระยอดขุนพลเนื้อชินองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระยอดขุนพลเนื้อชินครับองค์นี้รายการที่1เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่2เหรียญรายการที่2จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมครับองค์นี้ เป็นเหรียญหล่อเตารีดหลวงพ่อพรหมเลยครับองค์นี้ นี่ครับเหรียญหล่อเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคตรงนี้ นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่2เหรียญหล่อหลวงพ่อพงษ์วัดช่องแคองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปกันที่3รายการที่3จะเป็นเขี้ยวถักเชือกครับตรงนี้เป็นเขี้ยวถักเชือกเก่าเลยครับตรงนี้ เนี่ยเป็นเขี้ยวถักเชือกเก่าเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเป็นเขี้ยวถักเชือกครับตรงนี้ เป็นเขี้ยวถักเชือกเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับเขี้ยวถักเชือกเก่า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปเขี้ยวถักเชือก สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่3เขี้ยวถักเชือกเก่าองค์นี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเขี้ยวถักเชือกครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยรายการที่3ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็นพระปิดตากระดูกผีครับตรงนี้เป็นพระปิดตากระดูกผีเลย พระปิดตากระดูกผี สวยๆอย่างนี้เลยครับพระปิดตากระดูกผี ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลยครับปิดตากระดูกผี นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่4พระปิดตากระดูกผีองค์นี้ เอาไปในราคาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นพระปิดตากระดูกผีครับตรงนี้รายการที่4เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นรูปภาพหลวงพ่อทาบครับตรงนี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งครับตรงนี้เป็นรูปภาพเก่าเลย นี่ครับรูปภาพเก่าหลวงพ่อทาบ นะครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปภาพเก่าหลวงพ่อทาบ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่5รูปภาพเก่าหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับรูปภาพหลวงพ่อทาบตรงนี้ รายการที่5เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาตรงนี้เป็นพระชินราชใบเสมาเป็นเนื้อบุเงินครับตรงนี้ ครับชินราชใบเสมาเนื้อบุเงิน ครับไปสวยอย่างนี้เลยชินราชใบเสมาเนื้อบุเงิน ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อบุเงินเก่าตรงนี้เป็นเนื้อบุเงินเก่าเลย ไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยชินราชใบเสมาเนื้อบุเงิน ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่6ชินราชใบเสมาเนื้อบุเงินองค์นี้ เอาไปในราคาไป500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ชินราชใบเสมาเนื้อบุเงินทั้งองค์นี้รายการที่6เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7พระสมเด็จครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จเพชรพลอยของพระพุทธจารย์โตครับองค์นี้ เป็นพระสมเด็จเพชรพลอยของพระพุทธจารย์โต นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยพระสมเด็จของพระพุทธจารย์โตครับองค์นี้ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่7พระสมเด็จเพชรพลอยพระพุทธจันทร์โตองค์นี้เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตองค์นี้รายการที่7เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นแมงสี่หูห้าตาตรงนี้เป็นแมงสี่หูห้าตาเลยครับตรงนี้ จะเป็นแมงสี่หูห้าตาเลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยแมงสี่หูห้าตา นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับแมงสี่หูห้าตา นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่8แมงสี่หูห้าตาองค์นี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับแมงสี่หูห้าตาตรงนี้รายการที่8เลยนี่ครับ ต่อไปกันที่9รายการที่9จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางเลย ครับเหรียญหลวงพ่อผาง ไปสวยอย่างนี้ครับเหรียญหลวงพ่อผาง ไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อผาง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อผาง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่ 9 เหรียญละพระผางองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญละพระผางองค์นี้รายการที่ 9 เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับองค์นี้ ครับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม ครับหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยโคสิตาราม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่ 10 เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยครับตรงนี้รายการที่ 10 เลยนี่ครับ ต่อไป 11 จะเป็นขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับตรงนี้เป็นพระขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิม อย่าไปสวยอย่างนี้เลยครับ พระขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิม ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังเป็นเขี้ยวเลยครับตรงนี้ข้างหลังเป็นเขี้ยวเลยนี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เนี่ยไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการ 11 พระขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิมหลังเขี้ยวองค์นี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับตรงนี้รายการ 11 เลยนี่ครับ ต่อไป12 12จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดาครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดาเลยครับตรงนี้ พระสมเด็จจิตรลดา ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับพระสมเด็จจิตรลดา นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยพระสมเด็จจิตรลดา รายการ12พระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้รายการ12เลยนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ต่อไป13 13จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบพระองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองคำครับตรงนี้ ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองคำ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้เลยนะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองคำ ครับสวยอย่างนี้เลย ครับสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการ13พระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองคำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองคำครับตรงนี้ รายการ13เลยนี่ครับ14 14จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะครับตรงนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีครับตรงนี้ พระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพี นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพี สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการ14พระปิดตาหลวงพ่อโตวัดฉิมพีองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระปิดตาหลวงพ่อโตครับองค์นี้รายการ14เลยนี่ครับ ต่อไป15 15จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงเลยครับตรงนี้ ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง ไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหล่อพ่อไปวัดกำแพง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหล่อพ่อไปวัดกำแพง สวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการ15เหรียญหล่อพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้ เอาไปในราคาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทเลยสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหล่อพ่อไปวัดกำแพงครับตรงนี้ รายการ15เลยนี่ครับ ต่อไป16 16จะเป็นยันหนังเสือตรงนี้ เป็นยันหนังเสือเลย นี่ครับเป็นแผ่นยันหนังเสือตรงนี้ ครับแผ่นยันหนังเสืองานเขียนมือครับตรงนี้ ครับเป็นแผ่นยันหนังเสืองานเขียนมือ นี่ครับ ของหลวงพ่อเปิ่นนะตรงนี้เป็นของหลวงพ่อเปิ่นเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการ16ยันหนังเสือหลังพ่อเปิ่นวัดบางพระองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ยันหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นครับตรงนี้รายการ16เลยนี่ครับ ต่อไป17จะเป็นย่างตาแดงส่งย่างตาแดงเก่าตรงนี้เป็นย่างตาแดงเก่าเลย นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับตรงนี้เป็นเนื้อสำริดเลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับย่างตาแดงเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้เลยง่างตาแดงเก่าเนื้อสำริด ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ รายการ17ง่างตาแดงเก่าในสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นย่างตาแดงเก่าในสำริดครับองค์นี้ รายการ17เลยนี่ครับ ต่อไป18จะเป็นง่างตาแดงเหมือนกันครับองค์นี้เป็นง่างตาแดง จะเป็นง่างตาแดงนะครับตรงนี้ กับง่างตาแดง สวยๆอย่างนี้นะครับง่างตาแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับง่างตาแดง นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ รายการ18ย่างตาแดงองค์นี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นย่างตาแดงครับองค์นี้รายการ18เลยนี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ19จะเป็นน้ำมันม้าเสพนางครับองค์นี้ เป็นน้ำมันม้าเสพนางเลยครับองค์นี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลยน้ำมันม้าเสพนาง ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ รายการ19น้ำมันม้าเสพนางองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นน้ำมันม้าเสพนางครับตรงนี้รายการ19เลยนี่ครับ ต่อไปรายการ20จะเป็นมีดปากกาตรงนี้เป็นมีดปากกาเลย นี่ครับ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกลวยครับตรงนี้เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกลวยเลย นะเป็นมีดปากกาเก่าตรงนี้ มีดปากกาเก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับมีดปากกาเก่าหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยมีดปากกาเก่าหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับมีดปากกาเก่าหลวงพ่อกลวย ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับมีดปากกาหลวงพ่อกลวย นะปอบอย่างนี้เลยครับ เก่าไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย รายการ 20 มีดปากกาหลวงพ่อกวยเล่มนี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยครับตรงนี้ รายการ 20 เลยนี่ครับ ไปสวยอย่างนี้เลยครับ จะไปสวยอย่างนี้เลย ก็จบแล้ว20 รายการ ที่นำให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากรู้ไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนแชทไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้นะพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนที่พี่สามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ